อ่างเก็บน้ำบึงหนองบอนนะคะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมารับชมอ่างเก็บน้ำบึงหนองบอนนะคะ อ่างเก็บน้ำบึงหนองบอนนี้ก็มีขนาดกว้างนะคะมีขนาดกว้างอ่าก็ไม่รู้ว่ากว้างขนาดไหนนะคะแอดอันนี้แอดไม่สามารถที่จะระบุได้นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ สวนสุขภาพนะคะติดกับสวนสุขภาพนะคะสวนหลวงรเก้านะคะ สะพานตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆจะเป็นสะพานข้ามเกาะนะคะสะพานข้ามแม่น้ำไปยังเกาะกลางแม่น้ำนะคะเป็นสะพานที่สูงนะคะ ก็จะมีชาวเรือใบนะคะ แล่นเรือใบสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ วันนี้แอดก็ไปกับตอนเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก็มีความสวยงามนะคะความสวยงามมากเลยนะคะอ่างเก็บน้ำ ดูเรียบเงียบสงบนะคะแต่สวยงามนะคะ สะอาดหูสะอาดตาเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดได้ไป สวนหลวงรเก้าก็อย่าลืม แวะไปเที่ยวชมนะคะ อยู่ติดกับสวนหลวงรเก้านะคะอยู่ติดกับ สวนสุขภาพ นะคะ ก็เป็นแก้มลิงนั่นแหละที่เรียกง่ายๆก็แก้มลิงของ ของท่าน พ่อหลวงของเราแหละนะคะ พาเพื่อนๆมาชมความสวยงามนะคะในวันนี้นะคะ อ่างเก็บน้ำบึงหนองบอนนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากท่านใดได้รับชมนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีความ สวยงามนะคะก็อย่าลืมนะคะก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด subscribe ติดกดติดตาม แมวดำสองสองสอง Channel นะคะ ซึ่งจะได้ ทำคลิปให้ท่านได้รับชม อีกคลิปอีกต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้แอดแมวดำด้วยนะคะ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะสีสวยมากเลยนะคะเป็นตะวันที่ดวงใหญ่มากนะคะ สวยนะคะสีสวยสดใสเลยนะคะ เป็นภาพจริงเป็นของจริงทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ อันนี้ตะวันลับฟ้าลงไปแล้วนะคะลับฟ้าลงไปแล้วแต่ว่า ยังสดใสเลยนะคะท้องฟ้ายังสดใสเลยนะคะ ก็กราบขอบคุณนะคะ กราบขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แมวดำสองสองสอง Channel จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ท่านได้รับชมนะคะ